สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง longdoo ก็มา รีวิวหรือแนะนำนะครับ ไมค์ ที่ใช้กับมือถือนะครับ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อนี้นะครับ ยี่ห้อ NUBWO นะครับ หรือ N U B W O นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็อาจจะเป็น นับโว นะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งไมค์ ตัวนี้ก็ เป็นรุ่น NUBWO M สิบห้า นะครับ ซึ่งก็ได้ซื้อมาจาก ทางเซเว่นนะครับ มีขายที่เซเว่นทุกสาขานะครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาทำ คลิปนะครับ หรือใช้บรรยายประกอบคลิป ใน YouTube นี่แหละครับ ซึ่งคุณสมบัติของ NUBWO M สิบห้า นี้ก็ ใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นนะครับ หรืออาจจะเป็นกล้อง ก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแกะกล่องกันนะครับ เริ่มแรกเปิดออกมานะครับ ก็จะเจอถุงนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นถุงสีดำๆนี้นะครับ แค่เจอครั้งแรกก็ประทับใจแล้วนะครับ เป็นถุงใส่ไมค์นะครับ เป็นถุงออก คล้ายๆหนังนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ นับโวนะครับ สำหรับสินค้าของ นับโวนั้นก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่มีแต่ไมค์อย่างเดียวนะครับ เป็นสินค้าแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาประหยัดนะครับ หาซื้อได้ง่ายนะครับ ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีไมค์นะครับ ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ปกติ ก็จะไม่มีนะครับ จะมีแต่ Small Talk หรือชุดหูฟังต่างๆ Power Bank ประมาณนี้นะครับ สำหรับที่แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ล้วนๆนะครับ ไม่มีภาษาไทยสักตัวนะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ดูแค่ภาพประกอบเอานะครับ ในนี้ก็จะมี แจ็คนะครับ หัวต่อให้ด้วยนะครับ สำหรับบางรุ่นอาจจะไม่ รองรับ แจ็คแบบสามขั้นนะครับ สามขีดแบบนี้นะครับ สำหรับ NUBWO นั้นก็เอาไว้ สำหรับท่านที่ชอบไลฟ์นะครับ ไลฟ์สดต่างๆนะครับ อาจจะเป็นไลฟ์ทาง Facebook หรือทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีนะครับ ผมว่าสะดวกดีทีเดียวนะครับสำหรับไมค์รุ่นนี้นะครับ ในราคาไม่แพงนะครับ แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะครับ คุณภาพก็ นี่แหละครับ ที่ผมใช้บรรยายอยู่นี้ก็ ใช้ไมค์ของ NUBWO นะครับ ว่าเสียงดีแค่ไหนนะครับ เมื่อแกะออกมานะครับ จาก ถุงนะครับ ก็จะเจอกับ ถุงที่สวยงามนะครับ ข้างนอกออกคล้ายๆหนังนะครับ สีดำนะครับ เป็นโลโก้ของ NUBWO นะครับ หรือ NUBWO นะครับ นี่นะครับ ไมค์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีแจ็ค เสียบนะครับ แบบ สองขีด มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแจ็คที่ใช้กับ พวกกล้องนะครับ กล้องดิจิตอลหรือกล้อง ถ่ายรูปต่างๆนะครับ แต่ถ้ามีสามขีดก็จะใช้กับโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก็สะดวกดีทีเดียวนะครับ มีตัวแปลงมาให้พร้อมเลยนะครับสำหรับ ไมค์ NUBWO นี้นะครับ ดูแล้วนะครับก็ รู้สึกว่าจะ แข็งแรงดีทีเดียวนะครับ ดูนะครับหัวแจ็คก็ แข็งนะครับ เท่าที่ผมจับดูนะครับ สายก็ เป็นสายนิ่มนะครับ เนี่ยก็มีที่เก็บสายนะครับ เป็น ตีนตุ๊กแกนะครับ นี่ครับ แรกสัมผัสที่แกะออกมานะครับ สายนิ่มดีทีเดียวนะครับ ยี่ห้อก็เด่นชัดนะครับ NUBWO นะครับ บนที่สาย รัดใหม่นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจนะครับ ก็จะมี ซองใส่นะครับ หรือกระเป๋าหนังนะครับ แบบหูรูดนี้นะครับ เอาไปใส่พวกโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากจะใส่ไมค์นะครับ นี่นะครับผมได้รื้อสายออกนะครับ สายยาวทีเดียวนะครับ ประมาณ เกือบเกือบสองเมตรนะครับ สำหรับ NUBWO M สิบห้า นะครับ ไมค์ติดปกเสื้อนะครับสำหรับชาวโซเชียลมีเดียนะครับ ชาวสตรีมสดไลฟ์สดต่างๆนะครับ ผมว่าสะดวกดีทีเดียวนะครับ เสียงก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ เมื่อแกะดูนะครับก็จะมีเป็น ฟองน้ำนิ่มๆนะครับห่อหุ้มอยู่นะครับ แล้วก็ตัวหนีบนะครับ แข็งแรงดีนะครับ หนีบมือก็โอเคนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ สำหรับยี่ห้อ NUBWO นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับ ช่องทางซื้อก็อยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ไปเลือกชมเลือกหยิบเลือกดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ หรือไม่ก็อยู่ทาง Shopee Lazada ก็น่าจะมีนะครับ ใน ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับสำหรับ NUBWO M สิบห้า นะครับ หรือ NUBWO M สิบห้า นะครับ เป็นไมค์ สำหรับไลฟ์สดหรือใช้ ทำคลิปต่างๆนะครับ ซึ่งเสียงที่ผมบรรยายนี้ก็ได้มาจาก ไมค์ตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองคิดเอาเองครับว่าเสียงดีแค่ไหนนะครับ สำหรับการรีวิว NUBWO ไมค์ รุ่น M สิบห้า นี้ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาระดีๆของช่องเราก็จะมีมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ